รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free ไม่มีใครปลอดภัยอีกต่อไปเราจึงต้องจัดไป โชว์นี้เพื่อทุกคนในประเทศไทย เพราะวงการบันเทิงทั่วโลกมีข่าวฉาวไปทั่วแต่ความข่าวนั้นยังคงอยู่ วงการกีฬาก็อันตรายผู้ชายหลายคนอยากเป็นครูฟิตเนสกอล์ฟเทนนิสเพราะอยากเนียนแตะตัวนักเรียน มันอาจเป็นมุกขำๆพวกชอบแตะอังแต่ถ้าโดนกับคนใกล้ตัวก็คงขำไม่ออก ช็อตเด็ดล่าสุดของอเมริกาหนึ่งในประเทศที่มีการล่วงละเมิดมากที่สุดในโลกคือวงการยิมนาสติกที่ฝรั่งอ่านว่าจิมนาสติก ในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมามีเด็กสาวมากกว่า สามร้อยหกสิบแปด คนโดนล่วงละเมิดทางเพศ จากเจ้าของจิมคนสอนทีมงานทั่วประเทศครับ และที่น่ากลัวที่สุดคือคนที่น่าเชื่อถือที่สุดตำแหน่งใหญ่ที่สุดมีอิทธิพลสามารถเข้าใกล้นักกีฬาได้มากที่สุดกลับเป็นคนที่ชั่วที่สุด นี่ครับแลรี่ นาซาร์ หมอที่ดูแลนักกีฬาทีมชาติครับเขาถูกกล่าวหาว่าล่วงละเมิดทางเพศเด็กอย่างน้อย สองร้อยหกสิบห้า คน พ่อแม่นี่เริ่มรับไม่ได้ครับเพราะว่ามีลูกเนี่ยมาถามว่าแม่เวลาหนูเจ็บเนี่ย คุณหมอมีการเอามือล้วงเข้าไปในอวัยวะเพศแล้วอ้างว่าเป็นการรักษานั่นเป็นจุดเริ่มครับสุดท้ายเจ้าตัวยอมรับผิดนะฮะต้องเข้าคุกอย่างน้อย เก้าสิบ ปีตอนนี้ ห้าสิบเจ็ด ใช่ไหมก็คงจะกะให้ตายคาคุกเนี่ยแหละครับ ปัญหาของอเมริกาคล้ายกับบ้านเราถึงแม้จะมีการจับได้จะมีการยอมรับแต่โทษบางครั้งเบาหวิวครับ ก็แค่ไล่ออกแล้วก็ย้ายไปทำงานที่อื่นได้ วงการกีฬาต่างชาติก็เน่าพอกันครับใครทำผิดอ่ะอยู่ก็ย้ายจากยิมนี้แล้วก็ไปทำชั่วกับยิมนั้นแล้วก็ไปโน่นไปนี่ไม่มีทางจบ ซึ่งหนึ่งในต้นเหตุที่สำคัญคือระบบที่มันเน่าตั้งแต่รากไปจนถึงยอด แต่พอจะเข้ามหาลัยขนาดนักศึกษาที่สอบเข้าคณะกฎหมายกฎหมายนะฮะนี่จะเป็นอนาคตของชาติแต่เด็กพวกนี้กลับมาตั้งกลุ่มแชทส่องหญิง ก็ลองคิดดูแล้วกันครับถ้าเด็กกลุ่มนี้อนาคตเป็นคนคุมกฎหมาย สังคมเราจะเป็นอย่างไร รุ่นพี่ในมหาลัยก็ใช้การรับน้องเป็นการล่วงละเมิดทางเพศโดยอ้างความอาวุโส ข่มไว้ ให้น้องไม่กล้าฟ้อง อาจารย์หรือคนที่ประสบความสำเร็จ ก็ใช้พลังที่สามารถมอบบุญคุณโทษในการล่วงละเมิดคนที่แอบปิ๊ง และที่น่ากลัวที่สุด คือสิ่งที่ทนายและนักเคลื่อนไหวเชื่อว่าเหตุผลที่กฎหมายมันไร้พลังโทษมันหนักแต่ในกระดาษมีแต่ในทฤษฎีปฏิบัติไม่เคยได้เวลาเกิดเหตุจริง nothing happens อาจจะเป็นเพราะถ้าความยุติธรรมมีจริงเนี่ยคนบนบนทรงอิทธิพลอาจโดนเล่นงานก็เป็นไปได้ ดังนั้นสังคมมันอยู่ยากครับ วิธีดีที่สุดคือป้องกันครับ วันนี้ผมมีอดีตนักศึกษามหาลัยชื่อดัง ผู้รอดพ้นการล่วงละเมิดทางเพศซึ่งเป็นประเด็นที่ทั้งประเทศกำลังสนใจจากแฮชแท็กศิลปินคนหนึ่งและอีกหลายคนภัยอันตรายเริ่มขึ้นตั้งแต่ก้าวแรก ในมหาลัย พิชชาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไมก้าวออกมา
เราก็แบบว่าอยากจะเป็นกระบอกเสียงส่วนหนึ่งที่เราไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีก มันรู้สึกว่า ตัวเองต้องออกมาพูดได้แล้ว
ฉะนั้นวันนี้ผมจะไล่ไปตั้งแต่ระบบรับน้องซึ่งหลายคนมองว่านี่แหละเป็นจุดเริ่มของความเสื่อมทรามของสังคมทุกคนคงจะได้ยินคำว่า SOTUS SOTUS เยอะมันเป็นคำย่อครับ S O T U S S มาจาก seniority ก็คือความอาวุโส O order ระเบียบ T tradition ประเพณี U unity ความสามัคคีและ S spirit ฉะนั้นความหมายของ SOTUS ก็หมายความว่าจริงๆก็คือต้องการให้เด็กที่เพิ่งเข้ามาในมหาลัยที่รู้สึกตอนนี้กำลังคิดถึงบ้าน รู้สึกเหมือนสบายใจ ฉะนั้นความหมายของ SOTUS จริงๆก็คือการรับน้องทำให้น้องไม่รู้สึกหวาดระแวงภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า home away from home
ค่ะ
คือจากบ้านมาแต่เรามาเจอตรงนี้แต่มาวันนี้ถ้าเกิดคุณพิมพ์เข้าไปในคำว่า SOTUS นี่โอ้โหเรท X เลยนะฮะบอกพี่ตรงๆได้ไหมเราจบมาสองปีแล้วถูกไหมฮะคุณโดนอะไรบ้างรับน้อง
ตั้งแต่เข้ามาก็คือเราไม่รู้เลยว่าที่นี่เป็นยังไง เรารู้แค่ว่าที่นี่มันคือสถานที่เรียนศิลปะที่ดีที่สุดในประเทศ
อืม
ภูมิใจในตัวเองในการสอบติดที่นี่มากแต่พอเข้ามาก็คือเจอกับสถานการณ์รับน้องช่วงอาทิตย์แรกที่เราเข้าไป
ครับ
เราก็รู้สึกว่ามันรู้สึกแปลกๆละ แล้วเราก็เอาตัวเองออกมา ก็คือบอกได้ว่าเราเข้ารับน้องแค่อาทิตย์เดียว
จริงๆต้องเข้ากี่อาทิตย์ครับ
จาก จริงๆก็คือต้องอยู่เป็นเป็นเดือนๆกันแต่ว่า
ก่อนเปิดเทอมเงี้ยฮะ
ค่ะตอนเปิดเทอมแล้ว แต่แต่เราอยู่ในสถานการณ์ที่มันเหมือนกับเราบอกว่าเราไม่อยู่นะ
อ๋อเปิดเทอมแล้ว
แต่เราดันต้องอยู่อ่ะ เหมือนมีสถานการณ์บังคับให้เราต้องอยู่กับมันอย่างเช่นตอนเที่ยงที่เราต้องกินข้าว
ครับ
แล้วเราก็ต้องเรียนต่อ เราก็ต้องเจอกับสถานการณ์ของการรับน้องอยู่ดี
เหมือนโดนมัดมือชกเลย
อ่าถูกต้องค่ะ ที่หนูโดนแล้วหนูรู้สึกไม่โอเคแล้วหนูออกมา เพราะว่าห้องมืดมันเป็นการแบบการร้องเพลงของรุ่นพี่ที่จะมาแจกเพลงให้กับรุ่นน้อง แต่มันจะต้องปิดไฟ คือทุกอย่างคือมืดมองไม่เห็น แล้วก็รุ่นน้องคือต้องหันหลังเข้ากำแพง มันจะเป็นการอัดกันเข้ากำแพง ซึ่งรุ่นพี่ก็จะเหมือนมาแกล้งมาอำรุ่นน้องอย่างเงี้ย ตัวหนูเองอ่ะก็คือจังหวะที่เขาให้เข้ากำแพงใช่ไหม นักศึกษาผู้หญิงมีเสื้อตัวใหญ่ๆ กระโปรงทรงเอที่ยาวถึงข้อเท้า แต่ว่าก็คือทุกคนจะโดนดึงถกเสื้อแล้วก็ถกเสื้อกล้ามขึ้นมาออกจากกระโปรงที่มีเข็มขัดรัดแน่นๆอีกทีหนึ่ง
คนทำเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงครับ
คือเราไม่สามารถรู้ได้ว่าตรงไหนคือผู้ชายตรงไหนคือผู้หญิง
ภาษาชาวบ้านผมเหมือนล้วงจะไปปลดเสื้อในอ่ะผมผมผมพูดอย่างนั้นได้ไหม
ตัวหนูเองอะที่ไม่โอเคคือหนูเกือบโดนเรื่องของชุดชั้นใน แต่ตัวเพื่อนคนอื่นอาจจะไม่โดน หนูอาจจะรู้สึกว่ารุ่นพี่อาจจะอยากแกล้งหน่อยอะไรเงี้ยอยู่ข้างหน้าหน้าอะไรเงี้ยตัวเล็กกลายเป็นว่าสถานการณ์นั้นทำให้เราจับใครดมไม่ได้
อืม
แต่สุดท้ายก็มีรุ่นพี่ออกมายอมรับนะว่าเป็นตัวเขาเอง
ผู้หญิงผู้ชายครับ
อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นผู้หญิง เขาพูดว่าเขาไม่ตั้งใจ แต่ตัวหนูเองอะถ้ามันไม่ตั้งใจมันไม่สามารถล้วงเข้ามาได้ข้างในลึกขนาดนั้น เพราะว่ามันมีทั้งชุดนอกชุดกล้ามแล้วก็ชุดชั้นในซึ่งมันหลายชั้นมากก็เลย
อืม อืม มีอะไรอีกไหมหรือแค่นั้นแล้วออกเลย
อ๋ออย่างมันมันเป็นเรื่องของการกดดันอะไรต่างๆว่าถ้าน้องคนนี้ไม่เข้า แล้วก็จะให้เพื่อนที่อยู่เป็นรูเมทหรือว่าเพื่อนที่อยู่รอบข้างเนี่ยมาพูดกดดันว่าถ้าเธอไม่เข้าเนี่ยคนอื่นเขาเดือดร้อนอะไรพวกนี้มันเป็นปกติของการรับน้องเนาะแต่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องที่จะต้องมาบังคับซึ่งครั้งแรกที่เราเข้ามหาลัยรุ่นพี่ก็จะถามว่าใครไม่อยากเข้ารับน้องบ้างให้ยกมือขึ้นอ่า
อ่าเหมือนเปิดโอกาสให้
อ่าถูกต้องครั้งแรกยังไม่กล้านะแต่หลังจากนั้นหนูก็บอกเองว่าหนูไม่เข้าคุยกับรุ่นพี่แต่รุ่นพี่ก็จะให้คนคนที่บอกว่าใครไม่เข้ารับน้องเนี่ยมารวมกันแล้วก็
เออ อืม
พี่ก็จะมาคุยแบบ ทำไมถึงไม่อยากเข้าหรอการที่เข้าเนี่ยมันจะได้การประสานสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรต่างๆอ่ามันก็จะเป็นวิธีการพูดที่อยากจะให้เราอยู่ในจุดจุดที่เป็นเกมของการรับน้องซึ่งหนูไม่มองว่ามันเป็นเกมอะไอสิ่งที่หนูโดนอะรู้สึกว่ามันเป็นการล่วงละเมิดอะไรบางอย่างในสิทธิของตัวหนูเองซึ่งเราบอกว่าเราไม่โอเคคุณก็ต้องยอมรับกับคนที่เขาบอกว่าเขาไม่โอเคด้วย
อ่าอ่าอ่า ครับ อันนี้ผมต้องพูดเพราะอันนี้มันเกิดขึ้นแล้วก็เป็นข่าวจริงๆและมีการยืนยันที่บอกว่า มีการให้รุ่นน้องแก้ผ้าแล้ววัดขนาดว่าใครอวัยวะเพศยาวที่สุดนี่มีใช่ไหม
ใช่ค่ะ <chuckles>
วิธีที่ชั่วร้ายมากก็คือเขาบอกว่าให้จินตนาการถึงผู้หญิงที่อยากจะมีเพศสัมพันธ์มากสุดและให้ตะโกนชื่อด้วย
ซึ่งอันนี้มันอยู่ในจุดที่ว่ารับน้องไปละช่วงหนึ่งจนทุกคนรู้สึกว่าน้องพวกนี้เป็นน้องที่ยอมรับกับกิจกรรมประเพณีรับน้องได้แล้ว จะเป็นการไปเที่ยวทะเลกัน จุดนั้นอ่ะมันจะยิ่งเลทกันขึ้นเรื่อยๆไง ก็คือมันไม่ได้อยู่ในรั้วของมหาลัย
พอข่าวออกไปปุ๊บได้ข่าวตอนนี้เลิกวัดจูแล้วไปวัดนิ้วโป้งกัน
อ๋อใช่น้องน้องบอกว่า <chuckles> เพราะมันเป็นข่าวดังมากเขาก็เลย drop การรุนแรงในเรื่องนั้นลง
ผมไปดูมามันน่าสนใจมากเพราะจริงๆมันมีโทษนะเช่นการพูดให้รุ่นน้องเสื่อมเสียชื่อเสียงซึ่งคุณก็โดนเขาก็ว่าว่าคุณไปนอนกับคนโน้นคนนี้คุณไปอ่อยคนโน้นคนนี้โดนใช่ไหม
หนูโดนแน่นอน หรือเอาจริงๆแค่หนูโพสต์รูปแบบว่าหนูกินส้มตำหรือว่าหนูโพสต์ว่าหนูแบบออกกำลังกาย แค่นี้ก็เหมือนเรียกคนไปแล้วก็ไปบูมกันว่าออกกำลังกายเสียเหงื่อให้กีฬาดีกว่าเสียน้ำตาให้การซ่อม ซึ่งเรารู้อะว่าเราเพิ่งโพสต์ออกกำลังกายไปอะอ่า ก็โดนผู้ชายขึ้นไปบูมบูมบูมอยู่ข้างบนอย่างเงี้ย
คือมาทำให้อับอาย
อ่าถูกค่ะ
อ่ะเขาบอกจริงๆอันนี้มีโทษจำคุกสูงสุดหนึ่งปีปรับ สองหมื่น บาท การข่มขืนใจให้รุ่นน้องทำกิจกรรมโดยมีการบังคับโดยใช้กำลังหรือทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อร่างกายชื่อเสียงและทรัพย์สินเป็นความผิด มีโทษสูงสุดจำคุกสามปีปรับสูงสุด หกพัน การกักบริเวณรุ่นน้องถือว่าเป็นการกักขังหน่วงเหนี่ยวมีโทษสูงสุดจำคุกสามปีปรับสูงสุด หกพัน การทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บซึ่งเห็นมาเยอะเหลือเกินมีโทษสูงสุดจำคุกสิบปีการทำร้ายร่างกายจนถึงแก่ความตายมีโทษสูงสุดสิบห้าปี สิ่งที่ผมอ่านทั้งหมดนี้พ่อแม่หลายคนฝากผมมารุ่นน้องหลายคนฝากมาว่ากฎหมายมันก็มีแต่ไม่เคยเห็นมีใครถูกลงโทษอย่างจริงจัง
ก็ท้อแท้นะคะพี่ <chuckles> คือตัวหนูก็ไม่เอาตัวเองเข้าไป
อืม
คือเรารู้ว่าการที่เราไปอยู่เป็นรุ่นน้องที่โดนกระทำแบบนั้นเป็นยังไงอะรอรุ่นต่อๆไปหนูไม่เคยเข้าไปยุ่งกับเกี่ยวกับการรับน้อง แต่หนูก็รู้สึกว่าทำไมไม่ตัวเองไม่ออกมา action เหมือนกัน มันไม่มีคนที่ออกมา action เสร็จแล้วมันกลายเป็นประสบความสำเร็จอะหนูก็เลยหลายๆคนไม่กล้าออกมา
สถานที่ติวหนังสือเป็นแหล่งล่วงละเมิดทางเพศเด็กอายุสิบสามก็โดนนี่จริงไหม
มีค่ะ
เคยโดนอาจารย์จีบไหมอ่ะ
<chuckles>